อันนี้เราวิ่งรอบนอกของเส้น Yellowstone ต้องจะเห็นวัว ใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติอยู่ริม ถนนพอดี
Come on, come on, come on, come on. Hurry out by hung nam.
Big mama.
Oh, there's a baby in the road there, Jack.
Wow.
เยอะมาก 7 ปีที่แล้ว
Sandra, stick your head out the window and you can see baby. You can see baby.
นะ
See him?
โอเค
See baby?
Yes, yeah.
Baby, baby don't want to go. Stuck on the road.
You don't know how to cross the road.
Well, mom's there too.
สัตว์ที่ดูดุร้ายนะถูกเตือนว่าเป็นสัตว์ดุร้าย มาก
Come on, people.
แต่ถ้ามันอยู่มันเองไม่มีมนุษย์เข้าไป เกี่ยวข้องอะไรมันก็จะอยู่อย่างสงบเพราะมันเป็นสัตว์กินหญ้าเป็นสัตว์กินพืชเป็นสัตว์มังสวิรัติ มันไม่มีเสือมาตะปบมันมันก็ไม่คำรามสู้หรอก อันนี้รถติด
They look young นะอยู่
รถติดเลย
Home.
See this? Yeah, this guy right here on the right. I think that's an older male there. Yeah.
กำลังเดินมาทางนี้พอดี
All over the road, Jack.
<laughs> Cannot move.
Look at this guy working.
Oh, oh. No.
โอ้ยตัวยักษ์ตัวใหญ่มากเลย
This guy's partner here.
ไลตัน There's a leader.
Oh.
This is a leader. ตัวนี้ใส่จะเป็นหัวหน้า
They stay on the road there. โอ้
มันบอกว่าแม่งคนโง่หรือว่ากูโง่กันแน่วะใครหยุดดูใครวะเนี่ย
ไม่มันมีบนถนนมันผ่านไม่ได้รถผ่านไม่ได้ค่ะ
ต้องจอดเหรอ
มันอยู่กลางถนน
รถติดเลย สวัสดีครับ
เหมือนช้างบ้านเราอ่ะ ถ้ามันจอดแล้วไปบีบแตรใส่มันมันก็จะกระทืบเอาเห็นไหม ตอนไปเที่ยวเขาใหญ่มันยังขวางทางอยู่ Move, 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 move,
นู ขวางไหล่ตัวแล้ว
move, look at it. I hope they
มันจะแกล้งนุ้ยอ่ะ
Wait, I hope they not fight on the street.
มันจะไม่ให้นุ้ยไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
Fight. Look at them.
Today is have special performance
<laughs>
<laughs> this time about
I hope they not fight on the street.
two โอ้ยถ้ามันมีก็ดีสิ
นี่มันจะไฟแล้วเนี่ย
มันไม่ไปหรอก
move นิดหน่อยเลยจ้ะ move นิดหน่อย
มันเป็นสัตว์กินพืช
มันไฟใส่กัน มันไม่ได้ไฟเรา มันไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็น วัวน่ารักมากดูนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นใกล้ๆมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย ทำให้รถติดเลย และติดยาวเลย มันมีวัวแปลกปลอมตัวหนึ่งโผล่มาด้วย ตัวเหลืองๆ เฮ้ยเราเข้าไปบอกโอ๊ยมาเข้าพวกกับฉันเลยฉันเหลืองเหมือนกัน
เป็นโขง
มันมาส่ง แล้วมาส่งเราไป